ไปใส่
ส่วนพระเอกถ่ายคลิป
ไปแบบพระเอก
ที่ลากันไปเลยน้ำ กบเรียนไล่
รู้เด้อดิ
สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม อืม
ขอบคุณค่ะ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 
อืม
จาก จากบ้านแอบฮักพ่อผู้กองแรก แม่ครูกุ้ง
ก็มันจะเป็นตะบกินไหมล่ะ
เนาะ ตายยาหายไหม
นี่
เดี๋ยว จะกินกระตือกร้ายหายเนาะ
นะฮักดิ ตาเต็มเนาะ ขอบคุณค่ะ
ก็ซองมึงกบก่อน ซองมึงกบ
สุบะ ทุเรียนที่จะเก็บป่ะนี่
ด้วยสิเกียรติ
ถือเป็นลมนะครับ
กบกินทุเรียนอ้าว
นี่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 
กบอารวาสให้
ซุปเลยติดทุเรียน
สุกแล้วอันนี้ก็หาด้วยสุกพยายามหาดีสุดแล้วมาให้เจ้ากิน
ศรีสะเกษสร้างบ้าน
เห็นทั้งในนั่งในได้ยิงบอบอออกเด้
ไม่ปากไอ้กิน
เอา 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 เอาเอาเอา
เออมันก็ดีตรงนี้นะมันก็มีของพัดลมด้วย
โอ้ยตกไง
ไปดีกว่า
ขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณครับกินเลย เดี๋ยวมันสูงมืออื่นมืออื่นไว้ให้คุณอยู่เดี๋ยวหามาให้ใหม่